กลั่นแกล้ง
ซุปเปอร์จูเนียร์ครับราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเขียว เขียวตัวใหม่ครับเขียวเหมือนพวกเทรลเลอร์ครับเนี่ยสีเขียวครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมครับ ตัวนี้ก็ประกอบด้วยปากสองเมตรเจ็ดสิบครับตู้ห้าฟุตครึ่งครับ อุ้มก็อยู่ประมาณตันแปดถึงสองตันครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเดินสิบสองครับ ตัวนี้เครื่อง เจ ทู ครับสองร้อยสิบห้าแรงครับ ระบบโบก็สองสี่สองหกแล้วแต่คนเรียกครับ ปั๊มไดกินยี่สิบสองครับ ตัวนี้ใส่มอเตอร์เป็น ตัวนี้เป็นมอเตอร์โคมัสุครับ โคมัสุครับตัวนี้ครับ มอเตอร์โคมัสุ มอเตอร์โคมัสุ พวกคายาบ้าตอนนี้หายากครับแล้วมีราคาแพง ตัวนี้ใส่มอเตอร์โคมัสุครับ นี่เครื่องเสร็จเรียบร้อยครับ งาน paint เรียบร้อยครับ เก็บงานเรียบร้อยครับตอนนี้พร้อมส่งแล้วฮะ ฝากเพื่อนๆนะครับ คนไหนสนใจครับ รถเกี่ยวขนาดเล็กครับของโชควีกันช่างครับ แต่ตัวนี้เป็นรถเล็กสเปคใหญ่ครับตัวซุปเปอร์จูเนียร์ครับ ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ ก็คือปรับราคาจากหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับเพิ่มอีกหนึ่งแสนครับ ตอนนี้ราคาของขึ้นเยอะมากครับ ของเราจะเป็นพวกงาน paint นะครับงาน paint งาน paint ทุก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 จุดครับ ที่เห็นเห็นงาน paint ทั้งหมดครับ แล้วสีเราเป็นสีที่เราสั่งผสมพิเศษครับไม่ใช่สีกระป๋องทั่วไปครับ เป็นสีเดียวกับสีรถยนต์นะฮะสีทำสีรถยนต์นะฮะ แล้วชอบสีอะไรชอบ paint ตัวไหน สนใจยังไงสามารถ บอกเราได้ครับ นี่ข้างบนฮะ มีพัดลมข้างหน้าเรียบร้อยครับ ถังน้ำมันครับ ข้างบนก็พามาชมข้างบนครับ นี่ให้ถ่าย บนนี้หน่อย มีบันไดขึ้นข้าง บนอุ้มครับ นี่ครับ ชุดบนทั้งหมดจะเป็นชุดเป็นสแตนเลสครับข้างบนครับ แต่โครงสร้างตู้จะเป็นเหล็กครับ ตัวนี้จะมี ติดเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงครับ มีเครื่องเสียงครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวต่อไปโชควินช่างว่าจะติดเครื่องเสียงทุกตัวเลยฮะ แล้วก็เป็นระบบยิงลมครับ เนี่ยยิงลม ชุดหน้าเกี่ยวยิงลมครับ หน้าเกี่ยวยิงลม เดี๋ยวต่อไปก็จะพัฒนาไปเรื่อยครับ หรือถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจเรื่องรถเกี่ยวข้าวครับสามารถติดต่อที่เบอร์ช่างวีได้ครับ ที่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ ช่างวีให้คำปรึกษาได้ทุกทุกทุกอย่างครับ เกวัดรอบ มันต้องสวิตช์กุญแจครับ กุญแจ ไฟตาไฟหน้า เกจความร้อนไฟชาร์จ วิกคลายคอวิกแต่ วิก power เดี๋ยวเก็บเช็ดเก็บกวาดนี่นะครับส่งได้แล้วครับ วันนี้ส่งหนองบัวลำพูครับคันนี้ฮะ ฝากแล้วครับฝากผลงานนะครับ นี่ครับ ดูช่วงล่างทีครับ ตัวนี้สี่สิบห้าข้อครับช่วงล่างครับ โซ่สี่สิบห้าข้อ เราเลื่อนล่างสิบลูกครับ ตัวเล็กสเปคใหญ่ครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างก็คือ สูงโป่งครับสูงโป่ง ไม่สูงมากมายครับสูงกำลังสวยครับ นี่ครับสูงกำลังสวยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่อง ปั๊ม วางระบบแป๊บเรียบร้อยครับแป๊บปั๊มน้ำเทอร์โบ ช่วงท้าย ไฟท้าย พัดลมท้าย กรองน้ำมัน ระบายความร้อน แล้วก็ แป๊บ แป๊บปล่อยข้าวครับ ระบบเรียบร้อยมากครับ ฝากผลงานนะครับฝากติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ